ที่ญี่ปุ่นเขามีคำว่าอิจิโกะอิจิเอะใช่ไหมครับคำนี้ตอนที่ผมได้ยินครั้งแรกก่อนที่มันจะฮิตอีกเนี่ยผมชอบมันมากเลยเพราะคนญี่ปุ่นคนนึงเขาพูดให้ผมฟัง
อืม
ผมบอกโอ้เหรอความหมายมันลึกซึ้งมากเลยเนอะไอการเจอกันหนึ่งครั้งแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วเนี่ยวันนี้อาจจะเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายหรือครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้เราปฏิบัติต่อทุกสิ่งทุกคนเนี่ยในลักษณะที่ว่าไม่ต้องเสียใจว่าถ้าเกิดวันนี้เราจากไปหรือเขาจากไปเนี่ย มันจะมีอะไรติดค้างกันใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องที่พยายามที่จะทำอยู่เสมอนะฮะเพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราเท่านั้นก็อาจจะเป็นเขาก็ได้อาจจะเป็นพ่อแม่เราอาจจะเป็นพี่น้องเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าผมว่ามันทำให้เราเนี่ย ไม่รู้สึกว่าชีวิตนี้มันสำคัญขนาดนั้นนะอันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆผมอาจจะ
อืม
นึกว่าผมกวนตีนอะไรเงี้ย <laughs> แต่ผมเป็นอย่างนั้นจริงๆคือผมไม่รู้สึกว่า ผมชอบถอยออกมามองในระดับนี้แล้วผมรู้สึกว่าพอเรามองในระดับความตายอ่ะ
อืม
ทุกเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กไปหมดเลยฮะตกลงแล้วการที่ฉันจะพลาดสิ่งนี้ไปหนังสือออกมาขายไม่ดีคนอื่นเขาได้รางวัลฉันไม่ได้รางวัลอะไรเงี้ยเรื่องเล็กมันแบบว่า
ครับ อืม
ทุกอย่างเลยอะเอาจริงๆเมื่อเทียบกับความตายแล้วทุกสิ่งเป็นเรื่องเล็กแล้วผมว่าเราปล่อยอะไรได้ง่ายขึ้นมาก
อืม